ไม่รู้ดิต้องต้องให้คนอื่นอ่ะ
ยังไม่เห็นมันเลยเห็นแล้วเห็นแล้ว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  แล้วแล้วแล้ว โอเคซ่อมก่อนก็ได้ เจ๋งหมดแล้ว
ซ้ายยิงอยู่
ตอกจะ
ซ้ายยิง
ไหนวะท้าย
ตอกอยู่ตอกอยู่
ได้ยิงซ้ายยิงได้ยิง
ท้าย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 เรือ ไม่มีเสีย
เลยได้เนี่ย
เฮ้ยขับไปต่อไม่ได้อะ
น่าจะเป็นใบเรือครับใบเรือ
ไอ้นี่อีกหนึ่งเรือ
นู่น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 ใบเรือโอเคไปซ่อมอยู่
แก๊ปได้ไหมฝากแก๊ปให้ได้ไหมไหวนะไหว
เออแก๊ปก็ดีนะแก๊ป
reload ก่อน
ไปแก๊ปคนหนึ่งเลยไป
โอ้ยโอ้ยหลบก่อน หลบก่อนมันยิงแม่นๆกันอยู่
เออ แก๊ปสักอันสองอันก็พอแล้วนะไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
รีบหลบก่อน
เออเออเร็วรีบแก๊ปรีบแก๊ป
ไอ้ชนเลยไหม
เออเออแก๊ปแก๊ปแก๊ปไม่รู้จัก
แก๊ปกูกำลังปั๊มน้ำให้อยู่
เออมันชนแล้ว กูบุกแล้วเว้ย กูไอ้นี่แหละโจะ โอ้ โอ้โอ้ แม่งโดนลุมครับ
เฮ้ยแก๊ป
หัวขวด ดาบกูเปลี่ยนแล้ว เอาร้อยหกสิบวิทำไมอันนี้ เปลี่ยนแล้วครับอาวุธ ร้ายกากเหลือเกิน ระเบิดก็ยังไม่ได้ลองใช้เลยนี่หว่า
เยอะหน่อยแก๊ปแล้ว
อืม โอ้โหคนไทยนะครับ ไม่เน้นยิงระยะไกลครับเน้นระยะประชิดครับ บวกกันแม่งตรงนี้แหละเออโดนไม่ตาย
ไอ้แก๊ปแล้ว
ไอ้นี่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 
แก๊ปก็เริ่มท่วมแล้วเหมือนกัน
เออตาย ไอ้หอยหลอด ตายวิ่งก่อน reload กระสุนก่อน
เฮ้ยแม่งโดนอีกแล้ว
โอเค ไอ้มีระเบิดมีระเบิดยังไม่ได้ใช้เลย ระเบิดระเบิด
กัปตันปั๊มอยู่เนี่ย
จุด
เฮ้ยแก๊ปแล้วไป
จุดก่อน ปาระเบิดไปแล้วเอาไปแดกซะ จุด เอาไปแดกซะ ตายเออ เออ ตายสองเดี๋ยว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  หลบก่อนหลบก่อนโอ้โห มีเพื่อนมารับแทนเมื่อกี้มีเพื่อนมารับแทน เออตาย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เยอะเยอะ เออ เดี๋ยวแป๊บนึงกู reload ก่อน จะรีบกันไปไหน
ชิบหายแล้วตายเรื่อยๆเลย อ๋อไม่เป็นไรไม่มีหรอ
กัปตันชิงก่อนดีกัปตัน
โอ๊ยปั๊มก่อน
แพ้เนี่ยกัปตัน กัปตันไม่ไปยิงก่อนดิกัปตัน บวกอย่างนี้มันมีแต่ตายกับตายอะเนี่ย จะยิงจะจะยิงจนกว่าจะหมดแมตช์เลยหรือไงวะเนี่ย ฮะกัปตันอืม เฮ้ยเอ้ยกัปตันถอยเรือแล้วเออตาย
กัปตันต้อง
ขอแดกก่อนตัวหนึ่ง เอ้ยตาย ตายแดกสอง หนึ่งกับหนึ่งกับหนึ่ง reload อยู่ reload อยู่มันยิงจังเลย โอเค ไหน ยังยิงอีกเหรอฮะ ยิงอีกเหรอเพื่อน ยิงระยะไกลขนาดนั้นไม่โดนนะครับต้องไป reload ข้างใน ปืนนี้ก่อน reload ก่อน reload reload โคตรนานครับ หลับก่อน โอเคระเบิดนี่บอกเลยใช้ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะไม่ป่าไม่ค่อยโดนใครส่วนใหญ่ตายปืนพกเท่านั้นนะครับ เอ้ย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  อุ้ยเย็ดเคไม่ทัน ได้ห้าตายห้าแปดสิบสองวิอีกแล้ว ทำไมกูเกิดนานจังวะ
โอ้ยเหี้ยขวา
เอาเลย
ขวาก็มี
ต้องขนาดนั้นด้วยเหรอ
ออกออกไปช่วยเพื่อนหน่อยออกไปช่วยเพื่อนหน่อยกัปตัน
มึงก็รีบจังเลย
ไปแล้วไปแล้ว
กูขอเล็งก่อนก็ไม่ได้
หน้าเรา
<laughs> โคตรชุลมุน
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยนู่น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 โจรสลัดโอ้โห กี่ตัววะนั่น ปังไม่โอ้โหอะไรวะ กัปตัน <laughs> ต่อยกัปตันแม่งเลยเดี๋ยวนะ reload ก่อน ระยะไกลย่อมดีกว่าครับระยะไกลย่อมดีกว่า โอ้ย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 วิ่งหลบก่อน เอ้าไปไหนแล้ว
หายเตรียมอยู่กับหายเตรียมอยู่
เฮ้ยกลับซ้ายเหรอไม่ใช่ขวาเหรอ
พร้อมแล้วบอกนะได้จะตลอเอ้ย ช้าลงให้
เอาเอาให้มันให้มันมันพลาดให้ได้
อ่ะเตรียมเตรียมเตรียมแล้ว เตรียมแล้วเนี่ย
ไม่พลาดแบบตอนนี้
จุด ยิงโอ้ ทำไมกูยิงมันไม่ตายมันยิงกูตาย ยัดเคได้หกตายเจ็ดโอ้โหอันนี้เป็นรอบที่ตายเยอะที่สุดนะครับ แถมแม่งเกิดนานเยอะที่สุดด้วยไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ย
นี่เราโดนนี่หว่าเราโดนทุกลำเลยเนี่ย
โอ้ยขัดใจ ยิงเลยเพื่อนยิงเลยอุ้ยมันมาแล้ว <laughs> โอ้ทีมเราครับ เออจมอีกแล้ว เอ้ย ตื่นอย่ามัวนอนตื่นอ๋อมันตายนี่แม่ มันตายแล้ว เฮ้ย
ขอขอช่วยกันเติมข้างหน่อย
กัปตัน คุมเรือไงเนี่ยเนี่ยศพกัปตันครับ เหมือนกับเป็นร่างถอดวิญญาณออกมา กลับซ้ายกลับซ้าย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
ทางซ้ายทางขวาแหละตอนเนี้ย
เตรียม ยิง ปัง โดนตายหนึ่ง
เฮ้ยสวยว่ะ
เอ้ยตายสอง
เดี๋ยวพยายามรักษาระยะ
โอ้มันจะเอาอย่างเดียวเลยจริงๆอ้าเอ้ย เอ้ยใครมีเหล้าขอหน่อยขอหน่อยเหล้าเหล้า
เอาไปดิ
โอ้ยขอเหล้าหน่อย กูไม่มีเหล้า
ห้ารู้แล้วเนี่ย
เออ
ตอบอยู่ช่วยตอบกันช่วย
พลาดไปแล้วที่ไม่เอาเหล้ามา เออไม่เอาระเบิดแล้วครับ
ไม่มีใครปั๊มไม่มีใครปั๊มปั๊มให้
เกรงใจ
หมดแล้วหมดแล้ว
ปั๊มให้
ได้แปดตายแปดครับมันเป๊ะเป๊ะจริงๆเลยอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้า ยอดยอด ตามทันแล้วสกอร์ตามทันแล้ว
สุดยอดบ้าบออะไรตายรัวๆเลยเนี่ย
โอ้โดนโดนหลังนะโดนหลัง
เราเราจะลุ้นแชมป์รอบนี้ได้ไหมพี่
หายแล้วเรือจม
เฮ้ยเอิมเอิมเร็ว
เจ
ไม่ทันเย็ดเข้ไม่ทัน
ช่วยยิงเรือเล็กเพื่อนเอ้ยแก๊ปอยู่ป่ะเนี่ย
โอ้ย
เรือเล็กแก๊ปอยู่เหรอ
เตรียมเตรียม ทันไหมทันไหม มันจะทันอยู่ มึง โอ้ยขัดใจ มันหนักอะไรเนี่ย โอ้ย ไม่ยงไม่ยิงปืนใหญ่มาแล้วถล่มงี้เลย นี่
ได้ไหม
ไม่ไหวแล้ว
เอาไง เรือใหญ่
ยิงถล่มไปเลย ใต้ท้องเรือด้วย
เรือโดน
เฮ้ยกาแฟ
เฮ้ย ซ่อมไปเรือหน่อย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนกินกาแฟก่อนเพื่อนจะตายแล้วเนี่ย ยื่นให้ไม่แดก แล้วแต่เองแล้วกันไม่แดกก็ไม่ต้องแดกซ่อมก่อนซ่อมก่อนซ่อมเรือก่อน เออ
ถอยแชมป์ต่อได้ปะแชมป์ต่อ
โอ้ย เออกว่าจะซ่อมได้ ต่อต่อเร็วๆ battle กันอีกแล้ว มัน battle กันอีกแล้ว เออเย้ย นี่อ้าย เย็ดเคไม่โดนอะไรวะ ยิงระยะขนาดนั้นโอ้โหเกิดนานอีกแล้วอะ ไอ้มันเป็นอะไรกับผมครับเนี่ยไอ้ respawn นานเนี่ยตายบ่อยเหรอ ตายบ่อยหรือไง คือเวลาที่ผมเปลี่ยนเนี่ยมันดันไม่เข้ากันเลยครับเวลาที่คนมันอยู่กันสองสามคนเนี่ย ดันถือดันถือแต่ขวดเหล้าซะก่อนไม่งั้น
เฮ้ยมันยังเยอะอยู่นะ
โอ้ย กำลังไปอะกำลังไปอะ
อืมตาย <laughs> เอ้ยเอ้ยอย่าตายนะเพื่อนสู้มัน เอออย่างนั้นแหละ หัวร้อนจริงๆครับเล่นเกมนี้หัวร้อนนะหัวร้อน
โอเคโอเค อ่ะอ่ะ
ทีมดีก็ดีครับทีมไม่ดีก็หัวร้อนหัวร้อน แต่ทีมเราก็ถือว่ากำลังดีครับก็พยายามอย่างเต็มที่ เพื่อได้ชัยชนะมา ตายกันก็เยอะเป็นว่าเล่นเหมือนกันครับอันนี้ตายสิบสองหกมั่งเจ็ดมั่งห้ามั่งสิบเอ็ดก็มี
สิบห้าวิ วัน
อ่าอุ้ยตายคู่ด้วยนาวิชนะโอ้ย เยสชนะอยู่ชนะอยู่ เหมือนทีมเราจะมีลิงเฮ่งเจียเยอะไปหน่อยครับลิง
เฮ้ยใจเย็นนะใจเย็น คนสุดยอด
เป็นโจรสลัดบ้างนะเอาเฮ้ยทีมเอาเฮ้ยนะครับ มีทีมใช่ไหม กัปตันไม่เป็นครับ ระเบิดไม่เอาครับเอาเรานี่แหละ เปลี่ยนใจ อาชีพหายแล้ว ใหญ่เรือทันไหม เฮ้ยไอ้ไทย ช่วยกูด้วยกูเป็นเฉลย เฉลยของเรือลำนี้ โดนจับมาเป็นเฉลยเนี่ยช่วยด้วย ชิบหายแล้วต้องยิงกับประเทศตัวเองครับ ทำไมกัน อ๋อก็ยังมีไทยอยู่ด้วย ก็ยังมีไทยอยู่บ้างครับ เอออุ่นใจหน่อย มีไทยหลงเข้ามามีไทยหลงเข้ามาเรือลำนี้ครับ นี่มันเรือชาติอังกฤษไม่ใช่นี่มันเรือชาติอเมริกา ยู เอส เนี่ยบานเบอร์เลย อ๋อเรือเราชื่อแบ็กบอส อันนี้ชื่อ <laughs> รัฐบาลโลกชื่อโคตรไทยไทย ไหนวะหลับไหนบ้าง อยู่ฝั่งนู้นกันน่ะไปไหน ไปไหนวะ เฮ้ยกัปตันจะไปไหน กัปตันไปไหน กัปตัน
กัปตันกัปตันดิฟเหรอกัปตัน
กัปตันดิบ กัปตันศัตรูอยู่ฝั่งนู้นกัปตันกัปตันนู่นนู่นนู่น อ่านั่นแหละนั่นแหละตรงเลยตรงเลย
ผมรอเรือใหญ่ครับ
คุยกับกัปตันคุยกับกัปตัน
ค่อยไป
อ๋อ รอเรือใหญ่ นึกว่าชิ่ง ไม่ชิ่งนะกัปตัน โอ้ยเสียงน่ากลัวอย่าง นี่เรือใหญ่เรือใหญ่ กลับขวากลับขวา จะรีบยิงไปไหนล่ะเพ่ จุด ป้องกูหลบด้วยเดี๋ยวโดนยิง โอ้ยเฮ้ย หลบก่อนหลบก่อน กัปตัน กูตายด้วยโอ้โหตายยกลำครับ
เรือเล็กเรือเล็กแก๊ปเรือใหญ่ไปยังครับ
ยังครับ เรือใหญ่แก๊ปอยู่เรือแก๊ปอยู่ครับเรือใหญ่แก๊ปอยู่
ครับเราก็โดนยับด้วย นี่คือตายยกลำใช่ป่ะเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ไม่ทัน
น่าเศร้ามากครับ
ใช่ครับไม่ทันครับ
<laughs> น่าเศร้ามากครับ เฮ้ย ลืมเปลี่ยนปืน ปืนนี้กูไม่เอาแล้วปืนพกอะ ส่วนปืนสไนเนี่ย มันดีแค่ปืนนี้ปืนเดียวเชื่อผมเหอะนะครับปืนนี้ปืนเดียวเท่านั้นนะเรื่องการ reload เนี่ย
มีลำเรือเล็กไปเสริม
ไอ้ปืนนี้มีสองนัดอันนี้ reload นานนิดนึงมันก็นานกว่าปืนนี้แหละปืนเนี้ย reload เนี่ยเป็นชาติเลยครับผมไม่เอาแน่นอนนะครับ ส่วนปืนพกเนี่ยอันนี้จะแรงสุดแล้วนะเพราะมันยิง
ว่ารอรอเขาแก๊ปกัน
คล้ายๆปืนลูกซองอ่ะนะมีโอกาสโดนสูงด้วย
รอให้เขาแก๊ปกันแล้วเขาเราค่อยเข้าไปช่วยครับ
อะไรไม่รู้เรื่อง
ได้ครับได้ครับ
หันขวาหน่อยกัปตันจะยิงมัน
นี่มันเรือ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เรือเดียวกัน พวกเดียวกัน
อ๋ออ๋ออ๋อลืมลืม รู้เรื่องกัปตันรู้เรื่อง เรือเดียวกัน
เราฆ่าใกล้หมดแล้วนะ
ขึ้นไปช่วยเลยครับขึ้นไปช่วย
เฮ้ยใช่เหรอ โอ้ยเอ้ยอม
เรือใหญ่นั่นแก๊ปกันอยู่หรือเปล่า
อืม
เออเขาแก๊ปกันแล้ว
ครับขึ้นไปช่วยยิง
โอ้ย
ขวาสองล
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใกล้เรือเลย
โอ้ย
ใกล้เรือ
กูโดน อ่ะ โอ้ยจะตายแล้ว กินเหล้าก่อน เออไม่ทันไอ้เหี้ยไอ้เจ็ดกี้ ไอ้ ไม่เป็นไรเราเปลี่ยนปืนแล้วคราวนี้บูได้เอ้ยเรือจม จมแล้ว ยังเหลืออีกลำ ปุ้ง โอ้กัปตันโหดจังต่อเลยเหรอ
เพื่อนมาชนเรา
นี่มันเรืออ๋อนี่มันเรือพวกเดียวกันโอเค
เพื่อนออกไปเพื่อน
กัปตันกินเหล้าไหมเนี่ย เหล้า
จัดจัดมาครับจัดมา
เรือเล็กมาชนผมหน่อยผมติดผมติดเกาะ
ติดเกาะ
มาชนตูดผมหน่อยมาเอาตูดผมหน่อย
เรือเล็กมาดันตูดนะ
มาเอาตูดผมหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาตูด
เอาถูก
รอให้รอ
เลยครับโหดร้ายจัง ไม่กล้าเอาอ่ะ
เร็วเร็วเอาตูดผมหน่อย
เอานะครับจะเสียบแล้วจะเสียบแล้ว
ระวังเหลืองเหลืองนะ
เตรียมรับแรงกระแทก
เมื่อกี้แย่งแย่งกันเสียบด้วยนะ
เสียบคนเดียวพอผมรับไม่ไหวสองคนอ่ะ
ขี้คล่องเลยแหละคราวนี้
ผมผมไม่เสียบแล้วผมไม่เสียบแล้วผมไม่เสียบแล้ว
ไม่เสียบเลยเหรอ
หดยังไม่ไปเลยยังไม่ไปเลย
เสร็จยัง
ไม่ขยับเลยอ่ะ
ไอ้พวกนี้มันอะไรกันเนี่ย
เสร็จยังเสร็จยัง
ขยับแล้วขยับแล้ว
จะเสียบบ้าง
ขยับไหมขยับไหมโอเคโอเค
แตกยังแตกยัง
ขอบคุณครับขอบคุณครับล้างตูดครับ
เสร็จแล้ว
ล้างตูด
ครับผม อาจารย์ครับผมอาจารย์ครับผม
ขำ ขี่คล่องเลยคราวนี้ ไหนวะ นู่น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 
ลำใหญ่ลำใหญ่
part นี้ฮาแต่มากกว่านะครับไม่เน้นจริงจังครับ เน้นฮาครับ กัปตันเอียงเยอะไปแล้ว ไม่เป็นไรชนแม่งเลย จะไฟแบบตัวต่อตัว ตาชนกันเลยครับชนกับชนครับจ้าจ้าจุดดีกว่ายิงดีกว่า จุด ปังเต็มตูด
เดี๋ยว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 
ดัน เออเออ โอเคโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  ซ่อมก่อนซ่อมก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวนำไป ไปทาง
เออ
เล็กเรือเล็กนายออกซ้ายเรือเล็กนายออกซ้ายไปหน่อย
ซ่อมก่อนซ่อมก่อน
เรือเล็กออกซ้ายไปหน่อยครับ
เดี๋ยวไปเอาให้ไปให้
ออกอยู่ครับออกอยู่ครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มาแล้วมาแล้ว
ปั๊มหน่อยปั๊มหน่อยครับ
สองยัด นี่ช็อตนี่ช็อต ดัน เออโอเค นะตอนนี้ยังฆ่าใครไม่ได้นะครับ อย่างที่บอกเน้นฮาครับ เอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ยิง ยัดแม่งเลย ตรงนี้ต่อ ยัดแม่งเลย
ระวังระวังจะไปชน
เฮ้ย
หน้ามา
โอ้ยคือโดนนะแต่ไม่โดนใครตายเลยครับ เฮ้ยเพื่อนกินเหล้าก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน อ้าวไม่ทัน
ดับไฟหน่อยครับดับไฟหน่อย
ดับไฟดับไฟดับไฟ ดับไฟดับไฟ ดับไฟ กัปตันกัปตันลงมาก่อนกัปตัน กัปตันลงมาก่อนเดี๋ยวตาย ตายแล้ว โอ้ยเอ้ยกูด้วย โอ้ย กัปตัน เดี๋ยว
ชน
กัปตันคนตกเรือ กัปตัน ไม่ ว้ายเรือเราไฟไหม้ อ้าวตายแล้ว อุ้ยเวลเก้าแล้ว ตุยตูดมันงั้น อ้าวไฟคลอก ไฟคลอกสิครับขึ้นอย่างนั้นแน่
เรือเล็กมาช่วยหน่อยครับเรือเล็กแก๊ปแก๊ปมันได้ไหมเรือใหญ่อ่ะ
อุ้ยอ่าไม่โดน ยิงไม่ทันอีกแล้ว
ไฟไหม้ครับไฟไหม้
ซ่อมหัวเรือนี่
จุด ยิง ไม่มีใครตายครับหรืออาจจะไม่โดนใคร เอาจุดเนี่ยโดนแม่นโดนแน่ๆตายหนึ่ง กูอาจจะตายกันสักตัวนะพวกเอง ตานี้ผมยอมรับว่าเล่นกากมากบอกว่าแม่งหาซะมากกว่า
มาลุมลุมซ่อมหัวเรือหน่อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยัดเรือก่อนเอ้ยยัดยัดไอ้นี่ก่อนลูกกระสุนก่อนอ้า
เขาเขาเทียบแล้ว
เอาชนะแล้วอ้า ฆ่าได้ตัวหนึ่ง